ดีเจภูมิ สร้างตำนานตกปลายักษ์ขนาด แปดสิบ กิโล ไม่วาย เจอทัวร์ลง ขนาดเท่าคนทัวร์ลงยับ ดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่า ได้ออกมาโพสต์ ภาพหลังจากที่ตกปลาทูน่ายักษ์น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ตัวนี้อาจจะเป็นสถิติใหม่ของปลาทูน่าเยลโล่ฟิน ที่เคยตกขึ้นมาจากท้องทะเลไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวน้องอย่างเป็นทางการ กำลังส่งไปชั่งที่กทม แต่คาดว่าน่าจะมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมช่วยกันอัดอยู่ สาม คนใช้เวลาเป็นชั่วโมง เมื่อ สองถึงสาม ที่แล้วชาวประมงท่านหนึ่ง ขอให้พี่ช่วยลงทุนซื้อเรือตกปลาใหญ่ให้ลำหนึ่ง เรื่องราวมีอยู่ว่าแกไปเจอหมายลับไกลมากจากฝั่งโดยบังเอิญหมายนี้ไกลจนไม่ปลอดภัยที่จะเอาเรือทั่วไปออกไปตก แต่สิ่งที่แกบอกไว้ตอนนั้นก็คือที่นั่นมันเต็มไปด้วยฝูงปลาทูน่าขนาดยักษ์แบบที่พวกเราไม่เคยเห็นกันมาก่อน มันเหมือนเราได้ย้อนเวลากลับไปตกปลาในยุคจูราสสิก ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดไซส์มหึมาก่อเทปนี้ไปสามปี วันนี้เราหาทางมาถึงหมายลับนี้ได้แล้ว แล้วขอ confirm ว่าตำนานเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริง